สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูพลอยนะคะใน Aksorn Learn วันนี้ค่ะเราจะมาต่อกันในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนที่มีสองหลักนะคะ หนังสือที่เราจะใช้กันในวันนี้ค่ะคือหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม สอง จากอักษรอ่าเดี๋ยวนักเรียนเตรียมกันเลยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นค่ะขอทบทวนกันนิดนึงก่อนเพื่อนคนนี้ค่ะกำลังตัดสินใจที่จะซื้อเสื้อกับซื้อกางเกงอ่านักเรียนดูเนาะเสื้อราคาเท่าไหร่กันคะเนี่ย ราคาหกสิบเก้าบาทส่วนกางเกงล่ะคะราคาเท่าไหร่ ราคาสามสิบบาทถูกต้องค่ะเสื้อตัวใดหรือกางเกงตัวใดเนี่ยราคาถูกกว่ากันอืมนักเรียนคิดว่ายังไงคะ เราจะต้องลองลองมาเปรียบเทียบกันดูใช่ไหมอ่าขั้นตอนแรกของการเปรียบเทียบก็คือ ตั้งหลักก่อนหลักหน่วยกับหลักสิบนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะนำเอาจำนวนมาใส่เข้าไปมาแยกไปตามหลักเนาะโดยที่หกสิบเก้าจะมีหกอยู่ในหลักสิบและมีเก้าอยู่ในหลักหน่วยจากนั้นกางเกงบ้างค่ะสามสิบใช่ค่ะสามจะอยู่ในหลักสิบและศูนย์อยู่ในหลักหน่วยอ้าวไหนทบทวนสิคะในขั้นตอนแรกเราจะต้องเปรียบเทียบเลขโดดในหลักหน่วยหรือหลักสิบก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอก หลักสิบก่อนถูกต้องแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราจะดูที่หกกับสามก่อนหกเป็นยังไงคะ หกมากกว่าสามเพราะฉะนั้นจบเลยข้อนี้คำตอบเราจะได้ว่าหกสิบเก้ามากกว่ายี่สิบสามนั่นเองนะคะสัญลักษณ์มากกว่าจำได้ไหมคะเป็นยังไงเออ อะทางอ้าปากกว้างเนี่ยจะหันไปทางจำนวนที่มีค่ามากกว่านะคะหรือถ้าครูอยากเขียนเป็นคำว่าน้อยกว่าครูจะต้องเขียนยังไงคะ ยี่สิบสามน้อยกว่าหกสิบเก้านั่นเองซึ่งสัญลักษณ์ก็จะกลับกันเป็นตรงกันข้ามนะคะ ถัดไปค่ะไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างครูพลอยมีสองจำนวนค่ะจำนวนแรกคือคืออะไรคะนักเรียน ยี่สิบเจ็ดใช่แล้วอีกหนึ่งจำนวนก็คือ ยี่สิบห้าถูกต้องค่ะอ้าวจำนวนใดมีค่ามากกว่ากันเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเอาขั้นตอนแรกเหมือนเดิมค่ะหลักหน่วยหลักสิบมาก่อนเลยนะคะจากนั้นทำยังไงคะ ใช่แล้วเขียนจำนวนลงไปค่ะ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีเลขสองอยู่ในหลักสิบและเลขเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยนะคะส่วน ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน สอง อยู่ในหลักสิบส่วนห้าอยู่ในหลัก หน่วยถูกต้องค่ะทีนี้ขั้นตอนแรกเปรียบเทียบเลขโดดในหลักสิบกันก่อนอ่าเป็นยังไงสองเท่ากับสองเพราะฉะนั้นยังสรุปยังตอบคำถามไม่ได้นะคะถัดไปค่ะไปดูหลักหน่วยกันบ้างหลักหน่วยเจ็ดเนี่ยมากกว่าห้าเพราะฉะนั้นถ้าได้แบบนี้แล้วตอบคำถามได้หรือยังคะ ตอบคำถามได้เรียบร้อยว่า ยี่สิบเจ็ดมีค่ามากกว่า ยี่สิบห้า นั่นเองเนาะเขียนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้หันทางปากกว้างไปทางจำนวนที่มีค่ามากกว่านะคะ ส่วนถ้าครูพลอยค่ะอยากจะได้เป็นประโยคที่ใช้คำว่าน้อยกว่าบ้างอ่าถ้าใช้คำว่าน้อยกว่าเราก็สลับที่กันค่ะจะได้เป็น ยี่สิบห้า ค่ะน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะเครื่องหมายก็สลับกันเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะตัวอย่างนี้โอ้มีร้านขนมอยู่สองร้านถามว่าร้านค้าใดมีขนมมากกว่ากันร้านค้าแรกค่ะมีขนมเท่ากับกี่ชิ้นคะเนี่ยเลขนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน สามสิบแปดถูกต้องส่วนอีกเลขหนึ่งค่ะ ยี่สิบสี่ถูกต้องค่ะร้านหนึ่งค่ะมีขนมสามสิบแปดชิ้นอีกร้านหนึ่งค่ะมีขนมยี่สิบสี่ชิ้นมาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าร้านไหนมีขนมมากกว่ากันอ้าวในขั้นตอนนี้เราจะต้องเริ่มเปรียบเทียบจากหลักสิบกันก่อนหลักสิบตัวนี้ก็คือเลขสามใช่ไหมคะนี่ครูพลอยวงกลมให้ดูนะคะส่วนอีกหนึ่งจำนวนก็คือเลขสองถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นค่ะสามมากกว่าสองใช่ไหมมากกว่าสองเราจึงตอบคำถามได้ว่า สามสิบแปดค่ะมีค่ามากกว่า ยี่สิบสี่นั่นเองหรือ ยี่สิบสี่ค่ะมีค่าน้อยกว่า สามสิบแปดนั่นเองถูกต้องค่ะ เอาละอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะน้องผู้ชายคนนี้ค่ะอยากจะทราบมากเลยว่า ผลไม้ในตะกร้าสองผลนี้สองชนิดนี้อันหนึ่งคือมะม่วงอีกชนิดหนึ่งก็คือ มังคุดใช่อ่าตะกร้าไหนมีผลไม้จำนวนมากกว่ากันอ้าวละค่ะอันแรกค่ะมะม่วงมีอยู่ทั้งหมดกี่ผลคะ สี่สิบสอง ใช่แล้ว และมังคุดล่ะคะ ยี่สิบห้า ถูกต้องค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อคะนักเรียน เราเริ่มมีความชำนาญและเราสามารถข้ามขั้นตอนที่หนึ่งไปได้เลยเนาะ ที่เราจะต้องมาดูเลขโดดในแต่ละหลักกันก่อนเนี่ย อันนี้เราอาจจะข้ามไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเลขโดดในหลักสิบกันก่อนเลย นั่นก็คือมีอะไรบ้างคะ มีเลขสี่ใช่แล้วค่ะ กับเลขสอง อ่า สี่กับสองเป็นยังไงคะ สี่มากกว่าสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงได้คำตอบว่า สี่สิบสอง มากกว่า ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบห้า น้อยกว่า สี่สิบสอง ซึ่งมังคุดจึงน้อยกว่ามะม่วงนั่นเอง หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมะม่วงมากกว่ามังคุดนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือเรียน หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป.หนึ่ง เล่ม สอง จากอักษรเนาะ เดี๋ยวนักเรียนนำมาเปิดเลย เราจะไปดูกันที่หัวข้อที่สี่นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบจำนวน อ้าว นักเรียนเปิดหาไปเลยนะคะ ในข้อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์ไปพร้อมกันนะคะ หนึ่ง เขียนวงกลม อ่า อันนี้คือสัญลักษณ์ว่าให้นักเรียนวงกลมค่ะ ล้อมรอบจำนวนที่น้อยกว่า เอาครูพลอยจะต้องเน้นคำว่าน้อยกว่าให้นักเรียนทุกคน นักเรียนต้องจำไว้นะว่าโจทย์ข้อนี้ให้วงกลมคำว่าน้อยกว่า นี่ เขียนสี่เหลี่ยมไว้ให้เลยนะคะ เอาล่ะ ข้อหนึ่งค่ะ สามสิบสี่กับยี่สิบเอ็ด เออ อะไรน้อยกว่ากันคะ ขั้นตอนแรกดูในหลักสิบก่อนนี่ สามกับสอง อะไรน้อยกว่ากัน สอง เพราะฉะนั้นตอบเลย ยี่สิบเอ็ด มีค่าน้อยกว่า สบายไหม ง่ายไหม ง่ายไปดูกันที่ข้อสองถัดไปเลยนะคะ ดูเลขโดดในหลักสิบก่อนเลยค่ะ มีเลขสี่กับเลขห้า ครูพลอยขอแนะนำนะคะว่าให้นักเรียนเนี่ยค่ะ อาจจะใช้ดินสอขีดเส้นใต้เลขโดดในหลักสิบเหมือนกับครูพลอย เพราะว่าเราจะได้ดูได้ชัดเจนยิ่งขึ้นจะได้มีโอกาสผิดพลาดน้อยนะคะ สี่กับห้าอะไรน้อยกว่ากันคะ สี่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นมาวงกลมไปเลย สี่สิบห้า น้อยกว่า ห้าสิบสี่ ทันนะคะนักเรียน ไปดูข้อสามกันค่ะ นี่เลยหลักสิบก็จะมีเลขหกกับเลขสาม เพราะฉะนั้นค่ะ หกกับสาม อะไรน้อยกว่ากันคะ เลขสาม ใช่แล้ว ดังนั้นตอบได้เลยว่า สามสิบเก้า น้อยกว่า หกสิบสาม และในข้อสี่ค่ะ ในข้อสี่มีเลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง อ่า เจ็ด มากกว่า หนึ่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้นจำนวนที่เราจะวงกลมก็คือ สิบเจ็ด นั่นเอง สิบเจ็ด มีค่าน้อยกว่า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ในข้อ ห้า ค่ะ มี สี่ กับ ห้า อ่า สี่ น้อยกว่า ห้า เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า จึงน้อยกว่า ห้าสิบเก้า เห็นไหมคะ ตั้งแต่ข้อ หนึ่ง จนถึงข้อ ห้า ค่ะ เราจะเห็นว่าเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบเนี่ย ไม่มีข้อไหนเลยที่มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถเปรียบเทียบเลขโดดในหลักสิบแล้วก็ตอบได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะในข้อ หก ค่ะ แปดสิบสี่ เป็นยังไง น้อยกว่า เก้าสิบหก เพราะอะไรนะ เพราะว่า แปด มีค่าน้อยกว่า เก้า ใช่แล้วค่ะ และในข้อ เจ็ด ค่ะ สาม เนี่ยมีค่ามากกว่า สอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ยี่สิบเก้า นั่นเอง หรือเราจะบอกได้ว่า ยี่สิบเก้า เนี่ยนะคะ มีค่าน้อยกว่า สามสิบห้า ถูกต้องค่ะ ส่วนในข้อ แปด ค่ะ ในข้อ แปด เจ็ด ค่ะ กับ หก ค่ะ อ่า เราพิจารณาเฉพาะเลขโดดในหลักสิบก่อนเลยนะคะ เจ็ด มีค่ามากกว่า หก เพราะฉะนั้น อ่า วงกลมที่ หกสิบเจ็ด เลยค่ะ หกสิบเจ็ด มีค่าน้อยกว่า เจ็ดสิบสอง ถูกต้องค่ะ และในข้อ เก้า ค่ะ ในข้อ เก้า ค่ะ มี เก้าสิบแปด กับ เก้าสิบสี่ ซึ่ง อุ้ย ในหลักสิบ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นเลข เก้า เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำยังไงเอ่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลื่อนมาเปรียบเทียบเลขโดดในหลักหน่วยถัดไป นั่นก็คือ สี่ กับ แปด ใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ สี่ น้อยกว่า แปด ดังนั้นเราจึงตอบว่า เก้าสิบสี่ มีค่าน้อยกว่า เก้าสิบแปด ใช่แล้ว และในข้อสุดท้ายสำหรับข้อนี้เช่นเดียวกันเลย ถ้านักเรียนบางคนมองจะเห็นว่าในหลักสิบมีเลข แปด เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะต้องเปรียบเทียบในหลักหน่วยต่อไปนะคะ นั่นก็คือเลข หก กับเลข สาม ค่ะ หก กับ สาม อะไรน้อยกว่ากันคะ สาม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ แปดสิบสาม นั่นเองค่ะ ไปค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่สอง แบบฝึกหัดข้อที่สองกัน แบบฝึกหัดข้อนี้บอกว่า ระบายสีจำนวนที่มากกว่า อ่า ให้ระบายสีจำนวนที่มากกว่า เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ข้อหนึ่งค่ะ มี สามสิบสอง กับ สิบเก้า ระบายสีอันไหนดีคะ ระบายสี สามสิบสอง ใช่แล้ว เพราะอะไร เพราะ สาม มากกว่า หนึ่ง นั่นเอง ต่อไปในข้อสองค่ะ หกสิบห้า กับ ห้าสิบเจ็ด ต้องระบายสีอันไหนคะ ต้องระบายสี หกสิบห้า อีกเช่นเดียวกัน เพราะ หก ค่ะ มีค่ามากกว่า ห้า นะคะ ถัดไปค่ะในข้อ สาม ค่ะ ห้าสิบเก้า กับ เจ็ดสิบเอ็ด เออ ห้า กับ เจ็ด ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอบได้ทันทีเลยว่า ใช่แล้ว เจ็ด มีค่ามากกว่า ห้า ดังนั้น เจ็ดสิบเอ็ด จึงมากกว่า ห้าสิบเก้า นะคะ ในข้อ สี่ ค่ะ มี หก กับมี เก้า ค่ะ ระบายสี เก้าสิบสาม ถัดไปในข้อ ห้า ค่ะ แปดสิบสี่ กับ สี่สิบแปด เออ จะต้องระบายสีอะไร ตัวหนึ่งเป็นเลขโดด สี่ อีกจำนวนหนึ่งเป็นเลขโดด แปด ก็จะต้องระบายสีจำนวน แปดสิบสี่ ใช่แล้ว และในข้อ หก ค่ะ ในข้อ หก มี เจ็ดสิบเก้า กับ เก้าสิบเจ็ด อ่า เวลานักเรียนอ่านจำนวนเหล่านี้จะต้องดูให้ดีนะคะว่าอะไรอยู่ในหลักสิบ อะไรอยู่ในหลักหน่วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ย เจ็ดสิบเก้า กับ เก้าสิบเจ็ด มองเผินๆเนี่ยค่ะ ถ้าใครอ่านเร็วๆ อาจจะคิดว่าเป็นจำนวนจำนวนจำนวนเดียวกัน แต่ใช่ไหม ไม่ใช่ ดูดีๆนะคะ อ้าว ตัวหนึ่งค่ะ ในหลักสิบเป็นเลขเจ็ด อีกตัวหนึ่งในหลักสิบเป็นเลขเก้า เพราะฉะนั้นจะต้องระบายสี เก้าสิบเจ็ด ใช่แล้ว ส่วนข้อ เจ็ด ค่ะ ห้าสิบสี่ กับ ห้าสิบเอ็ด อืมในหลักสิบมีเลขห้าเหมือนกัน ดังนั้นจะต้องข้ามไปดูหลักหน่วย อ่า สี่กับหนึ่ง อะไรมากกว่ากันคะ สี่มากกว่าถูกต้องค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่เริ่มจะหันไปเล่นกับเพื่อนๆแล้ว หันมาตั้งใจเรียนก่อนนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ ตั้งใจเรียนกันก่อน อ่ะ ถัดไปไปในข้อที่แปดกัน ข้อที่แปดมี เก้าสิบเก้า กับมี หนึ่งร้อย อู้ ในข้อนี้ หนึ่งร้อย เป็นจำนวนที่มีสามหลักอะค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีสามหลักจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่มีสองหลักเสมอ ง่ายมากข้อนี้เราก็เลยตอบ หนึ่งร้อย เลยไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรเลย แค่ดูหลักเราก็จะทราบแล้วนะคะ สองข้อสุดท้ายสำหรับข้อนี้ค่ะ หกสิบเจ็ด กับ หกสิบสอง ในหลักสิบเป็นเลขหกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องดูที่หลักหน่วยนะคะ เจ็ดมากกว่า สอง เพราะฉะนั้นต้องระบายสีที่ หกสิบเจ็ด ใช่แล้ว และข้อสุดท้ายค่ะ ในหลักสิบมี เก้า เหมือนกันเลยอ่ะ ก็คือ เก้าสิบหก กับ เก้าสิบเอ็ด ดังนั้นต้องมาดูในหลักหน่วยนั่นก็คือเลขหกกับเลขหนึ่ง และหก มากกว่า หนึ่ง จึงระบายสีที่ เก้าสิบหก นั่นเองค่ะ ถัดไปในข้อ สี่ ค่ะ แบบฝึกหัดข้อนี้เนี่ยให้เราเติมเครื่องหมาย ตัวนี้เรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะ มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมเนาะครูพลอยว่าข้อนี้ไม่ยากสำหรับเด็กๆทุกคนแต่อยากจะขอย้ำเตือนเรื่องของเครื่องหมายค่ะตัวนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าเราจะหันหน้าทางกว้างไปยังจำนวนที่มากกว่าอีกจำนวนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ครูพลอยขอให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะอ่ามีทั้งหมด สิบสอง ข้อนั่นเองและเรามาดูข้อห้ากันข้อนี้สนุกด้วยเราจะต้องใช้ความรู้เรื่องการบวกการลบเข้ามาช่วยกันนะอ้าวมาดูค่ะเขาบอกว่าให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างอืม ในข้อหนึ่งมีจำนวนมาให้ตั้งแต่ สี่สิบหก ค่ะจนถึงเท่าไหร่คะ จนถึง หกสิบเอ็ด เลยแหละอ๋อเพราะฉะนั้นลองดูที่ข้อหนึ่งนะคะจำนวนที่มากกว่า ห้าสิบสี่ อยู่สอง เออคือจำนวนอะไรอ้าวเราดูจำนวนที่ ห้าสิบสี่ ก่อน ห้าสิบสี่ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มากกว่าอยู่สองอ่ะทำยังไงเอ่ยนี่ไงมากกว่าอยู่หนึ่งมากกว่าอยู่สองก็จะต้องถัดไปทางขวาบนเส้นจำนวนใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนที่มากกว่า ห้าสิบสี่ อยู่สองก็คือ ห้าสิบหก ใช่เราจะใช้วิธีการนับเส้นจำนวนอย่างที่ครูพรแสดงให้ดูหรือจะใช้วิธีการบวกก็ได้ก็คือเอาอะไรตั้งคะ เอาห้าสิบสี่ตั้งค่ะบวกด้วยสองใช่แล้วสี่บวกสองได้หกเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงเท่ากับ ห้าสิบหกนั่นเอง นักเรียนตามทันนะคะต่อไปค่ะไปดูในข้อสองกันบอกว่าจำนวนที่มากกว่า สี่สิบแปด อยู่ห้าอ่าอันนี้เราจะใช้วิธีไหนดีคะนักเรียนอยากใช้วิธีการนับบนเส้นจำนวนหรือวิธีการบวกดีโอ้เราเรียนกันมาเยอะแล้วใช่ไหมเราลองมาใช้วิธีการบวกดูดีกว่าเพื่อที่จะได้คำตอบที่เร็วขึ้นนะคะครูพลอยก็จะเอา สี่สิบแปด ค่ะบวกกับห้าอ่าเดี๋ยวครูพลอยจะสอนให้ทั้งสองวิธีเลยแล้วกันเนาะก็คือ สี่สิบแปด บวก ห้า คำตอบคืออะไรคะ คำตอบคือ ห้าสิบสาม ใช่แล้วนะคะก็จะได้คำตอบทันทีเลยทีนี้ไหนลองดูบนเส้นจำนวนดูซิครูพลอยจะขอเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะคะจำนวนแรกคือที่เขาบอกก็คือ สี่สิบแปด จำนวนนี้นี่ สี่สิบแปด จากนั้นเพิ่มไปอีก ห้า ใช่ไหมเอ่ยก็จะเป็น หนึ่ง ค่ะ สอง สาม สี่ และ ห้า นี่ไงได้คำตอบเรียบร้อยเท่ากันเลยก็คือ ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ ในกรณีนี้สมมุติว่านักเรียนไปทำข้อสอบค่ะ แล้วนักเรียนนะคะลืมว่าเอ๊ะวิธีการบวกทำอย่างไร นักเรียนอาจจะใช้วิธีการนับจำนวนบนเส้นจำนวนแบบนี้ก็ได้นะคะ ถัดไปในข้อสามค่ะ ในข้อสามบอกว่าจำนวนที่อยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบ โอ้ ใครจำได้บ้างเอ่ยว่าในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ครูพลอยเคยสอนเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าระหว่าง อ่า คำว่าระหว่างจำนวนอะไร ถึงจำนวนอะไรเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย เราจะไม่นับจำนวนตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถามว่าจำนวนที่อยู่ระหว่าง ห้าสิบ กับ หกสิบ เราก็จะเริ่มนับที่อะไรเลย ห้าสิบเอ็ด เลยใช่แล้ว จาก ห้าสิบเอ็ด เป็นอะไรต่อคะ ห้าสิบสอง ค่ะ ถูกต้อง และ ห้าสิบสาม ค่ะ และจากนั้นค่ะ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ และอะไรต่อคะ ห้าสิบหก ถูกต้อง และ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า และมี หกสิบ ด้วยไหมคะนักเรียน ไม่มี เพราะเขาต้องการจำนวนที่อยู่ระหว่างนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนไปหลายตัวอย่างเลยนะคะสำหรับใครที่อาจจะยังมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเนี่ยค่ะ นักเรียนอาจจะกลับไปเปิดดูตัวอย่างในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม สอง จากอักษรได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจหรือมีคำถามค่ะ ก็อาจจะถามคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ได้เนาะ ใครที่มีข้อสงสัยเนี่ยลูกอย่าเก็บเอาไว้คนเดียว เพราะว่าเราก็จะไม่ได้คำตอบในสิ่งที่เราสงสัยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรากล้าถามกล้าถามคุณครูหรือถามผู้รู้ออกไปเนี่ย เราก็จะทำให้เราเข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าค่ะ ในครั้งหน้าครูพลอยมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ดูกันอีกได้เรียนกันอีกเนาะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนไปด้วยกัน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education